สวัสดีค่ะ คลิปนี้เจก็จะมา สอนถักมงกุฎ crochet ของ baby แบบนี้นะคะ น่ารักน่ารักทำมาจากไหม พรม cotton bamboo นะคะ ซึ่งมีความพิเศษคือ นิ่มแล้วก็มาจากเส้นใยธรรมชาติเนาะ แล้วก็ เหมาะกับ baby มากๆเลย ซึ่งตอนนี้ก็มีกระแสอยู่คือ ภาพน่ารักน่ารักของน้องปริมลูกแม่เบนซ์กับพ่อมิกนะคะ ซึ่งเพิ่งคลอดออกมาเมื่อไม่กี่วันมานี้นะคะ แล้วก็ ใส่มงกุฎ crochet ซึ่งน่ารักมากๆเลย ก็อดใจไม่ไหว <laughs> ต้องมาทำ tutorial อย่างนี้นะคะ ไปดูวิธีทำกันนะคะ ไม่ยากเลย แล้วก็เสร็จไวมากๆ ง่ายมากๆ ไปดูวิธีทำกันค่ะ ค่ะ ก็จะใช้ ไหม cotton bamboo อย่างที่บอกนะคะ ก็คือจะใช้2เส้นควบนะคะ ก็เป็นสีชมพูอ่อนเหมือนในแบบ แล้วก็เข็มจะเป็นทิวลิปเบอร์ 5/0 ค่ะ ก็จะใหญ่นิดนึง ถักหลวมๆนะคะ ไม่ต้องถักแน่น ขึ้นโซ่ไป64โซ่ค่ะ นี่นะคะ เกี่ยวแบบนี้ ถักไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 20 62 63 64ถ้าเราได้64โซ่แล้วนะคะ ก็ ขึ้นโซ่ไป2นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้งแบบนี้ แล้วก็ จิ้มไป 1 2 3 อันที่3นะคะ แบบนี้ แล้วก็รวบทั้งหมดเลยค่ะ นี้นะคะ จิ้มไปโซ่ถัดไป ก็รวบทั้งหมดเลย แล้วก็ พัน1ครั้งแบบนี้ แล้วก็รวบทั้งหมดเลย ทำแบบนี้4ครั้งนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ 1 2 3 4 แล้วก็หลักถัดไปจนถึง เว้นตรงนี้ไว้อีก 1 2 3 4 ก็คือจะถักเหมือนตอนเริ่มตรงนี้นะคะ นอกนั้นเราจะ พันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วปลดทีละ2ค่ะ แบบนี้นะ โทษที ปลดทีละ2แบบนี้นะคะ พัน1ครั้ง ปลดทีละ2ปลดแบบนี้ อย่างนี้นะคะ แบบนี้สัญลักษณ์คือตัว F หรือว่า ของไทยก็จะเป็นพอ1คอนะคะ ทำตลอดแถวเลยค่ะ แล้วก็เหลือไว้4โซ่สุดท้ายอย่างที่บอก ค่ะก็ถักไปเรื่อยๆ ไม่ต้องนับนะคะ เราจะสับสนในใจ แล้วก็จำไว้ว่าเราก็ถักแบบนี้ไป จนถึง เว้นไว้4โซ่สุดท้ายก็ถักแบบเดียวกัน แบบนี้เลย ง่ายๆ นี่นะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ก็ จะเป็น crochet blogger หลายคนก็เริ่ม ใช้ ก็ crochet blogger หลายคนก็ มีน้องปริมเป็น แรงบันดาลใจนะคะ เริ่มถักมงกุฎกันออกมาเป็นกระแส เราก็แอบโหนกระแสกับเขานิดนึง <laughs> คือน่ารักอ่ะ ก็เลยทำให้อยากถักบ้าง ถักให้ลูกสาว และจะได้ถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็แอบโหนกระแสกับเขานิดนึง ทั้งที่งานเต็มโต๊ะ ส่วน วันนี้ที่ขอนแก่นมีถนนคนเดินก็อยากจะไปเที่ยวอีก แต่ก่อนไปก็อัดคลิปก่อน แบบ น้องปริมนี่แบบจุดประกายการถักมงกุฎ crochet baby ในตอนนี้เลยก็ว่าได้ เพราะก่อนหน้านี้จะแบบ ที่ต่างประเทศเขานิยมกันมานานแล้วนะ แต่ในเมืองไทยเราไม่เห็นมีใคร ไม่ค่อยมีใคร ถัก แล้วก็ถ่ายรูปตอนแรกเกิดแบบนี้ กระทั่งน้อยหน่ายเองแม่จีก็ไม่ได้ถักให้นะตอนที่คลอดน้อง เพราะว่าตอนนั้น คือด้วยความที่มาคลอดบ้านสามีด้วย แล้วก็อะไรหลายๆอย่าง ทำให้ ไม่มีเวลา จะถักให้น้อยหนาเลยไม่ แอบเสียดายเอาไว้แก้ตัวตอน น้องของมันอะ ตอนที่มันอะ ตอนที่ คลอดน้องน้อยหนาใหม่ๆเนี่ยก็ จะถักรองเท้าเบบีให้ แล้วก็ สั่งพวกงานถักเนี่ยค่ะมาจากจีน ไม่ได้ถักเอง ไหมพรมของจีนเขาจะนุ่มมากอะ เป็นแนวนี้ อันไหน อันนี้1 2 3 4โอเคถัก F อีก แค่2 1 2 3 4โอเคอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็รวบทั้งหมดเลยค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็รวบทั้งหมดเลยค่ะ โอเค รวบ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ นี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ ถัก โซ่สี่โซ่5นะคะ เว้นไป4 1 2 3 4เกี่ยวมาไม่หมด เดินตะเข็บนะคะ ทั้งหมด6หลักค่ะ เสร็จแล้วขึ้นโซ่ไปทั้งหมด7โซ่นะคะ ข้ามหลักไปทั้งหมด5หลักค่ะ จิ้มที่โซ่ที่5หลักที่5ค่ะ แล้วก็เดินตะเข็บทั้งหมด6หลัก แล้วก็ขึ้นโซ่ไป7ค่ะ ลงหลักที่5นะคะ ข้ามไป5หลัก แล้วก็เดินตะเข็บไปทั้งหมดอีก6หลักค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนของตรงกลางมงกุฎนะคะ จะขึ้นโซ่ไปทั้งหมด9โซ่ค่ะ ข้ามหลักไปทั้งหมด7หลักนะคะ 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 2 3 4 3 4 5แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ 1 2 3 4 5 6 7 เสร็จแล้ว เราก็กลับด้านถักแถวที่3นะคะ โซ่1ถักควักธรรมดา2ครั้งนะคะ นี้นะ แบบนี้ แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้ง ถัก F ทั้งหมด 6 หลักนะคะ เสร็จแล้วก็มาคล้องที่หลักที่3ค่ะ รวบไปเลยนะคะ แล้วก็ มงกุฎดอก ถัดไปก็ ถัก F ทั้งหมด10หลักนะคะ หรือว่า 1,001 ครั้งจำนวน10หลักค่ะ ก็ถักพันหนึ่งครั้งไป10หลักนะคะ 5 6 7 8 9 10แล้วก็ โทษที1 2 3จิ้มไปตรงนี้นะคะ พี่สาวของนายนานี่ มาเล่นไหมพรมช่วงที่พัก ถ่ายคลิป ก็เลย โดนกรรไกรเฉือนไหมพรมซะ1 2 3 4 5แล้วก็จะถักเพิ่มอีก2หลักนะคะด้วยการ พันหัวเข็ม2ครั้งแบบนี้ ก็โซ่ไป3แล้วก็นี่นะคะ1 2 3จิ้มมาแบบนี้ พัน2ครั้งแบบนี้ อ๋อโทษที ปลดทีละ2นะคะแบบนี้ เสร็จแล้วก็ถัก พันหนึ่งครั้งจำนวน5หลักเหมือนเดิมค่ะ1 2 3 4 5แล้วก็นับไป1 2 3ถัก10เหมือนเดิมนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3เหมือนเดิม10หลัก1 2 3 4 5ก็1 2 3 4 5ได้5ละ6 7 8 9 10แล้วก็นับ1 2 3ก็ถักเหมือน จุดเริ่มต้นนะคะก็มี1 2 3 4 5 6ก็พันหัวเข็ม จำนวน6หลัก4ละ5 6ควักธรรมดา2ครั้ง แล้วก็ จบงานเลยค่ะ ถ้าไม่มั่นใจก็มัดหลายๆทบก็ได้นะคะ แล้วก็ซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อย ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ก็เดี๋ยวไปตกแต่งด้วยการเอาริบบิ้นมาประดับตรงนี้ค่ะ ตามแบบของน้องปริมเลยนะคะ โอเค แล้วก็มาประดับริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นตัวนี้ยาว 80 เซนนะคะ ใครจะมากน้อยกว่านี้ก็ตามใจชอบ ไม่มีอะไรตายตัวงาน crochet บอกแล้ว 1 2 3 4 ก็จากรูปน้องปริมที่เอาให้ดูตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ก็จะ ตรงนี้จะร้อยริบบิ้น4หลัก แล้วก็ทำตามน้องปริมเลย แบบนี้ ระวังอย่าให้ริบบิ้นพับนะคะ เพื่อความ สวยงามเรียบร้อย เราก็ กะไว้ให้ตรงนี้มันยาว เท่าๆกันนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนตรงนี้ก็เก็บให้เรียบร้อย เศษไหมพรมให้ทิ้งทันทีนะคะ อย่าเก็บไว้ โอเค เราก็ได้ชิ้นงานสำเร็จแล้วนะคะ แบบนี้ เวลาจะ รัดก็ใช้ริบบิ้นรัดตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากๆ ก็หวังว่าจะถูกใจนักถัก ทุกบ้านนะคะ ถ้า ชอบถูกใจวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือว่ามีอะไรพูดคุยกันก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ จีอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ